โดยรัฐบาลค่ะเดินหน้าปราบปรามสินค้าเกษตรเถื่อนผิดกฎหมาย โดยรู้ตัวต้นต่อ ซึ่งมีทั้งนักการเมืองกลุ่มพ่อค้าและกลุ่มผู้นำเข้าและส่งออก ซึ่งขณะนี้ได้มีการส่งเรื่องที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้วค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามกลุ่มสินค้าเกษตรเถื่อนทั้งจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกรมศุลกากรขออภัยค่ะอ่ะถูกแล้วกรมศุลกากรนะคะก็ไปร่วมชี้แจงค่ะโดยพลตำรวจตรีสุริยาสิงห์ สิงหโกมลนะคะสิงห์กมลนะคะขออภัยค่ะอธิบดีกรมสอบสอบสวนพิเศษ สอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะท่านก็กล่าวว่าขณะนี้ได้มีการสรุปสำนวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับหมูเถื่อนทั้งหมดส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้วค่ะพร้อมยืนยันว่าได้มีการเร่งรัดคดีนี้เพื่อขยายผลไปยังต้นตอค่ะในขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็กล่าวนะคะว่ากลุ่มที่ถูกจับกุมแล้วขณะนี้ได้มีการขยายผลไปถึงต้นตอใหญ่แล้วโดยเป็นนักการเมืองกลุ่มพ่อค้ากลุ่มนำเข้าและส่งออกแต่ขอสงวนชื่อไว้ก่อนส่วนความผิดรายย่อยหน่วยงานกำลังดำเนินคดีทางนี้นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ที่ต้องเร่งปราบปรามอย่างจริงจังค่ะ
ค่ะ